Patch ใหม่มา ไอเทมใหม่มา สุ่มยากขนาดนี้ชีวิตผมแล้วแหละ สวัสดีครับผมสตาร์จาก SC Forlife วันนี้ สิบห้าจุดหนึ่ง เข้าแล้วนะครับ เราก็จะมีตัวเสื้อขึ้นมาใหม่นะครับกับปีก ซึ่งเป็นของที่เรียกได้ว่าเป็น meta ในตอนนี้นะสำหรับสายอาชีพไหนที่ไม่ได้ใช้เป็นเสื้อเซตนะครับอ่ามาหาทำพวกนี้ได้นะ ดีมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูตัวเสื้อกับปีกกันนะครับ ก็จะมีตัว Excelion Suit ให้ค่าฮิตหกนะครับ ถ้าหากเวลร้อยสามสิบขึ้นไปได้อีกสี่นะ รวมเป็นสิบเลย นี่ยังมีตีบวกทุกๆสามได้ max เอช พี อีก สี่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้อัปเกรดมานะครับ แค่เอามาโชว์เฉย ทีนี้ประเด็นสำคัญของมันเนี่ย ถ้าหากใส่คู่กับ Excelion ปีกของมันเนี่ย Wing นะ จะลด delay หลัง skill เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้า ร้อยสามสิบ ขึ้นไปจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบ เลยนะ มี Perfect Dodge นะครับ แล้วก็มีมันเนี่ยไม่แตกนะ มันทำลายไม่ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นปีกนะครับ ได้ Perfect Dodge แปด ที่ ร้อยสามสิบ บวกขึ้นอีก สอง นะครับ รวมเป็น สิบ เลย แต่ตัวเนี้ยเวลาอัปเกรดมันจะไม่ได้เลือดนะ มันจะได้ค่าฟรีครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้อยู่ อ่า แล้วก็ combo set เหมือนเดิมนะครับ ใส่เสื้อคู่กับเสื้อก็ได้ เอ ซี ดี ลงนะ ไอ้สองชิ้นเนี้ยมันไม่มีรูนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราใส่เปลี่ยนแล้วเนี่ย ไอเทมเก่าที่เราใช้อยู่ใช่ไหมไอเทมเก่าของเราจะเน้นแรงนะครับผมกับลด เอช พี ใช่ไหมครับ ถ้าหากเราถอดพวกนี้เนี่ย def เราหาย แต่พอใส่ปุ๊บเนี่ย def พุ่งเข้ามาเพียบเลยนะครับ อ่า ถ้าใส่คู่กันได้ Perfect Dodge อีกนี่ก็ทำให้เราถึกมากขึ้นนะ ส่วนเลือดตอนนี้เนี่ยมันหายไปนะครับ เพราะว่าเราถอด buff หนอนใช่ไหมก็ถ้าหากเราจะต้องการเลือดคืนเราก็ต้องไปตีบวกนะครับ ซึ่งแนะนำว่าถ้าอยากจะใช้งานจริงๆ ก็เป็นตีบวกสักเก้านะครับ โอเค เสื้อก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันแลกกันยังไงดีกว่านะครับ วิธีการแลกครับก็มาที่ Velocity นะครับ ผมทำ quest ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เอานี่ครับ Huge Metal Scrap กับ O Fuel ห้า อันนะ มาแลกครับผม อันนี้ผมมีเสื้อแล้วก็แลกปีกครับ มันเลือกได้เลยนะว่าจะเอาอะไร อ่า ตัวของเสื้อกับปีกนี่ก็แลกได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับ เรามีวัตถุดิบเท่าไหร่ก็แลกได้เท่านั้นเลยครับ ทีนี้ในการแลกเนี่ยผมยังไม่ได้บอกนะว่าตัว เอ็น พี ซี ที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันต้องเอาน้ำมันมาสังเวยมันก่อนหนึ่งกระป๋องนะครับ ซึ่งน้ำมันในตอนนี้เนี่ย drop เฉพาะใน Dungeon Instance นะครับ อ่า ใน map ทั่วไปเนี่ย map ด้านบน ศูนย์สาม เนี่ยก็มีนะ แต่มัน drop ยากเหลือเกินครับ ไม่คุ้มนะที่จะไปฟาร์มนะ เพราะฉะนั้นก็เวลาลง Instant Dungeon ก็เอาให้คุ้มครับ steal ให้ยับเลยนะ ทีนี้ตัวของเสื้อพวกนี้เนี่ยกับตัวปีกเนี่ยมันไม่มี op ไม่มีรูใช่ไหมครับ อ่า แต่ข้อดีของมันเนี่ยเราสามารถ op ได้ครับ ในการ op ของเราเนี่ยเราจะต้องสุ่มตัวบูปินนะครับ ซึ่งคุยกับหุ่นยนต์ อ่า ตัวนี้เนี่ยเป็นการอัปเกรดตัวเขียวๆเนี่ย อ่า นะ แต่ตัวพูโตเนี่ยศูนย์เก้าเนี่ยครับ เป็นตัวสุ่ม reactor ด้วยนะครับ การสุ่มบูปินเนี่ยก็เอาฟิลมาทั้งหมด ห้า อันครับ โอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหาก fail ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ได้ปีแกนมาหนึ่งอันนะครับ อ่า อันนี้คือน้ำมันผมหมดแล้ว เดี๋ยวไม่ได้บูปินนะครับรอบนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อาศัยฟาร์มน้ำมันแล้วก็มาสุ่มเรื่อยๆเอาครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมก็ไม่ยอมครับผมไปหามาอีก ห้าถังนะ อ่า จะมาทำการสุ่มให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อ่า โอฟิลห้าอันก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่า ไม่ได้นะครับ ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวลด cooldown ของมันดีกว่า โอเค อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวเสื้อเต็มๆของเราที่ยิงเน้น damage นะ ก็จะเห็นได้ว่ายิงไทโก้ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ ประมาณนั้น อ่า ถ้าติด Hawkeye แล้วยิงนะครับ ก็ประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ แถวนั้น อ่า เห็นไหม ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเสื้อล่ะนะครับ เดี๋ยวเราต้องการจะใช้เป็นเซตนี้ครับ เป็นเซต Excelion แล้วก็ใส่ตัวของรถ เอ ซี ดี ทั้งหมดเลย ก็จะมีหูฟังแล้วก็แหวน Expert Ring สองข้างนะครับ รวมแล้วทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ความแรงก็หายไปครับ เป็น สองหมื่นหกพัน ก็หายไปประมาณ เจ็ดพัน นะ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่มี Hawkeye ก็จะหายไปประมาณ ห้าพัน นะครับ โดยประมาณ ทีนี้ประเด็นมันก็จะอยู่ที่ว่า เอ ซี ดี เนี่ยมันคุ้มไหมใช่ไหมครับ ลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยิงรัวขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้คือเซตปกตินะ อ่า ที่ยิงโชว์นะครับ ถ้ายิงปกติจนติด Hawkeye เนี่ย ตัวของ เอ ซี ดี ของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ก็คือตกว่า หนึ่ง วิเนี่ยยิงได้ สอง ครั้งนะครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาลองเซต เอ ซี ดี ลงนะครับ อ่ะ ยิงครับ สังเกตนะครับ damage มันจะวิ่งไม่เสร็จเลย ตัวเลขเหลืองเนี่ยจะยังวิ่งไม่เสร็จนะครับ เรายิงชุดใหม่แล้ว เราไม่ได้ยิง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ มันยิง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพียงแค่ว่ามันยังวิ่งไม่เสร็จนะครับ มันยิงต่อเรื่อยๆ ถ้าหากติด Hawkeye ขึ้นมานะครับ เราจะยิงที่ ศูนย์จุดสามห้า วินาทีนะครับ ต่อครั้ง สรุปก็คือในหนึ่งวิเนี่ยเรายิงได้สามครั้งเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมการทดสอบไอเทมนะ จากการทดสอบตะกี้นะ ผมนั่งนับทุกเฟรมเลยนะครับผม ตั้งแต่ติด Hawkeye นะครับ ตัวเซตของ เอ ซี ดี เนี่ยยิงไปทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะก็ตรงตัวนะครับ อ่า Hawkeye มันอยู่ได้ ห้า วิ แล้วเรายิง Triangle ที่ หนึ่ง วิยิงได้ สาม ครั้งนะครับ ก็ตรงตัวนะ ก็ สิบห้า ครั้งครับ ส่วนตัวของเซตปกติเนี่ยเรายิงไปทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ในระยะ Hawkeye ก็ ศูนย์จุดห้า วิไง ก็พอดีครับ สิบ ครั้งพอดีเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมตัวของ เอ ซี ดี เจอกับเซตธรรมดาเพื่อนๆทุกคนก็ไปชั่งใจเอานะครับว่าระหว่างลด เอ ซี ดี ลง สแปมรอบครั้งได้มากขึ้นนะครับกับยิงแรงๆไปเลยอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ damage เท่าที่ดูก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับเพียงแค่ว่าการสแปมเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้ เอส พี มากขึ้น ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาของเราเองนะครับแต่ว่าตัวเสื้อเนี่ยเรายังไม่ได้ op ด้วยนะจริงๆมัน op ได้มากกว่านี้นะครับส่วน op ที่เราสามารถยัดได้ก็ตามนี้เลยครับผมก็จะมีเป็นบูปินพวกนี้นะครับซึ่งข้อดีของการทำ op แบบนี้นะครับมันไม่สุ่มนะเราได้บูปินอันไหนมาเราก็ยัดอันนั้นเข้าไปได้เลยนะครับเราเลือกได้เลยนะครับเพียงแค่ว่าบูปินที่เราได้เนี่ยมันจะสุ่มให้นะครับเราก็หาอันที่เราต้องการแล้วก็มายัดได้เลย วิธีดูตารางนี้ก็คือตามซ้ายมือเนี่ยเป็นชื่อของ op หรือก็คือ reactor นะครับช่องถัดมาเป็นตัวบูปินหรือพิมพ์เขียวที่เราใช้สุ่มนั่นแหละพอเราสุ่มได้ตัวนี้มาเราก็ไปยัด op ได้เลยนะครับช่องถัดมาเป็นอธิบายของ effect blueprint นี้นะครับจากนั้น location จากขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวตำแหน่งที่สามารถ op ได้ก็จะมีเสื้อกับปีกนี่แหละ ถ้าหากว่าเขียนว่า both ก็คือ off ได้ทั้งสองอันเลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น maximum count นะครับ ก็คือตัว enchant เนี่ยแต่ละอันเนี่ยสามารถยัดได้กี่ช่อง อย่างเช่นถ้าหากว่าเรา off ตัว reactor สองศูนย์สอง ที่ปีกของเรา สาม ช่อง ก็เหมือนปีกเราใส่ arc ang สามใบเลย มันจะฟื้น เอช พี ทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าหากเสื้อยัด เอ ที เค เข้าไป สาม ช่อง ก็จะได้ เอ ที เค ทั้งหมด หกสิบ เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ใครต้องการ off อันไหนก็ไป mix mix เอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Excelion Suit กับ Excelion Wing สำหรับใครไม่ได้กดติดตามนะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยที่ปุ่มแดงๆข้างล่างนี้นะครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ก่อนใคร วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไหนมาลองใหม่ดิ มันต้องได้จริงจริงปะใครมันจะ fail ตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้หรอกโถแลกไปแล้วสองครั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยครั้งที่สามมันต้องได้ปะอย่างน้อย เนี่ยไหนดูดิโตอะไรวะ อีกทีอ่ะ เออหนึ่งศูนย์หนึ่งเหรอ